สวัสดีครับมาพบกับพวกเรานะครับกับ ช่องพลายแบงค์วันนี้เราก็ ตอนนี้เราก็อยู่พัทยานะครับผมมาทำ มา เอ่อมาทำธุระนะครับพาพลายแบงค์มาผสมพันธุ์ก็เลยได้มีโอกาสมาเยี่ยมพ่อพลายเบิร์ดนะครับผมแน่ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ พ่อคุณแผนเรานะครับผม ที่เดิมนะครับอยู่ในโรงช้างนะครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับ เงียบเหงาวังเวงนะครับผมช่วงนี้ ไร้แขกไร้ไร้ผู้คนนะครับ พัทยาทุกปางเลยนะครับดูแล้ว พอเปิดแล้วก็ ผอมลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามีอาหาร ผู้ซ้อมลงนิดหน่อยนะครับดู โอ้ พระเจ้าจอร์จ ไก่แล้วก็มาแล้วนะครับผม ให้น้ำกินขอบคุณครับผม โอ้ยอย่านองอึดน้ำตัวนี้ <laughs> เนี่ย บ่ โอ้ ตัวเจ้าบาทตัวนี้ ฮะ สองร้อยแปดสิบดิเดี๋ยวโทรบอกตัววี <coughs> พอหวานแล้วป้อน ดูป้อนของหวานให้กินเหมือนเด็กหน่อยเลยครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุสี่สิบแล้วนะครับผม เอ่อ เอฟ ซี ถามมาว่าได้ลูกมากี่เชือกแล้วนี่ได้ลูกจากตัวครับนี่ ฮะ เก้าสิบกว่าเชือกนะครับผม
ตัวแรกยี่สิบหกปี
นู่นลูกตัวแรกยี่สิบหกปีนะครับพลายนิ่งหน่องนะครับผม
สองพายฟุก
อืม นู่นครับมีเยอะแยะนะครับครับ <coughs> มีทั้งรัก เนี่ยลูกบางกับลูกเบิร์ดอีกครับโอ้เยอะแยะเลยนะครับผมพ่อพันธุ์เรา สุดยอดอลังการงานสร้างเลยนะครับ ตอนนี้พ่อพันธุ์เราก็ ผอมนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าช่วงตกงานนะครับ ช่วงโควิดตกงานกันระเนระนาดไปหมดเลยนะครับแถวพัทยาเรา ถ้าท่านใดที่มีจุดประสงค์จะช่วยควานซื้อหญ้าก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ ใต้ล่างนะครับผม รวมด้วยช่วยกันครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับผม เออ ดูนะครับ ป้อนกินขนมคือเด็กหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนนะครับ เสียพักเลยครับกินน้ำตาลสดนะครับ สูงจากเม็ดเนี่ยฮะ สูงสามเมตรสามเมตรกว่าแน่เนาะหอดบ่สามเมตรกว่าบ่ เออสามเมตรกว่านะครับดูลักษณะ ต้องลงทุนซื้อยาเองกินนะครับ ควานบอกว่าหมดไปห้าหกหมื่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อตูดแล้วครับนี่จะสงสงสัยแกจะได้ขายบ้าน <laughs> โอ้ยนั่นบ้านขายเรียบร้อยแล้วโอ้โหเนาะพูดยังไม่จบคำเลยครับพี่น้องขายแล้ว เออ ขอให้แต่ช้างได้อิ่มนะครับ บ้านก็ขายแล้วพี่น้องเอ้ยสิขายยังบัดนี้ โอ้ย <laughs> เมียไหวด้วยจะทันไง เออ ดูเบอร์นะ
เจ็ดตัวเจ็ดตัว ทับแล้วตอนนี้ทับแล้วถ้าออกมาก็เก้าตัว
ลูกลูกลูกใคร โอ้
ลูกแม่ก็ทับแปด ถือว่ากี่ตรงนี้มาหาสื่อสาร
<laughs> เดี๋ยวเราพาไปชมตัวเล็กกันเราไปดูตัวเล็กกันนะครับ ลูกของพ่อเบิร์ด ว้ายกินยาเฉยเลย ตัวน้อย แม่เจ้าไปไหนเหรอ เอ้ยดูครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์เลย แน่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับก็ตึงตื่นนอน เอ้ยน่ารักจัง โอ้อยากได้น้องเขาจากโตเด้พี่น้องเอ้ย เราไปดูอีกตัวกัน ชื่ออะไรเนี่ย แม่เลย เฮ้ยเต็มเลย พี่น้อง อุ้ย นี่ยืนอยู่กับแม่เฉยเลยครับ ดูครับโอ้ยมันมืดเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย น่ารักนะครับเจ้าของควานไม่อยู่สักคนเลยนะครับผม ไปทำงานหมดครับ โอ้ยเนาะ นี่หน่อยๆ พอไปใส่ละลูกพอไปเฮ็ดงานมาติ โอ้ยเนาะ <coughs> ดูพ่อพันธุ์เราครับ อยู่ในโรงส่วนตัวนะครับช่วงนี้ โลกส่วนตัว อลังการไหมครับพี่น้อง ยาวสามเมตรนะสูงสามเมตรกว่านะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับสามเมตรกว่า ดูครับ คุณว่าคิดจะว่าอลังการแค่ไหนนะครับถ้าดูตัวจริงน่าจะสวยกว่านี้นะครับพลายเบิร์ด ดูครับ เอ้ย เจ้า ควานจนได้ขายบ้านแล้วนะครับผมพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะครับโควิดเนี่ยโอ้โหหนักมากเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับผม เพื่อ ตามคลิปหน้าๆต่อไปนะครับสวัสดีครับผม